ป่าเยอะแยะทำไมต้องตัวนี้อู้เกี่ยวแต่ว่าไอ้ไอ้หัวก็ป่าได้
Defeated an enemy.
มี damage ที่ยิงสองทีตาย ติมเมอร์จริงป่าเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมึงดูตอนเกิดนะ ใครแบนตัววะ กระซูแมน
พี่โนนเปิดไมค์ก็ได้นะ ถ้าเกิดยังไม่
ไวโอป่าอีกว่ะเฮียไวโอป่านะไปวนลูปรอบที่ร้านไวโอเล่นดีไหมเฮีย
次元の力。
โอ้โห โว้ ใครเล่นแวนวะเนี่ย โอ้ยแวนแก๊กกันตัวเดียวไหวหรือวะเนี่ย
授業に遅れちゃう。
เอเดมาเจ เอเจ ก็ไม่ได้เจ
เฮ้ย
อุ้ย
授業が終わったら
อ้าวพี่เวส
テレモ
โอ้
เวสเฉย
ย อืม ไม่ได้บูด้วย เดี๋ยวละมานานไม่มี
を悪用する許さない。
มังกรเลยมังกรเลย เขวยโดนเวียด เอานกก่อน เอามึงนี่แหละไอ้เหี้ย โอ้แล้วมันได้ด้วยไอ้เหี้ยคุยแล้ววะเนี่ยวู้ เข้าไปแทงดิ ติมเมอร์จริงเปล่าเนี่ย แอก
เอาแล้ว
เดี๋ยวร้อยกูเกิดก่อนนะไอเด็กเหี้ย กูเครียดกูเกิดก่อนนะไอเด็กเหี้ย โอ้ล่างกี่ตัววะเนี่ย ติมเมอร์จริงเปล่าวะไอ้เนี่ยไปกู โอ้แม่งก็ได้ค่ายได้เออเอาไอ้หมดไอ้หมดไอ้หมด เอาเอาตัวนี้ต้องเอาตัวเอาไม่เอาอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
次元水晶を悪用する
แถมให้นัดหนึ่ง
ไอ้น้อง
やつは
เอาโดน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 เฮ้ยรีบรีบฆ่ามาดิเออ
課題もあるし、最近いつもクマができちゃう。
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ แม่งมาอีกแล้ว
ラビットブレイカー。
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเทียบ skill เยอะเนี่ย
スピードアップ。クリオングレネード。
วิเลสไปไหนวะเอานี่ไงวิเลสอยู่นี่แม่งมานี่เลยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไม่มึงกล้าเดินขนาดนี้วะ แอคเหรอ แง เฮ้ยกลางกลางกลางไอ้เหี้ยวิเลสดันกลางได้ไงวะนะ
เคลียร์บนมาพี่ไปเวทได้เติมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงมาดิเอาดึงดึงมาโดน
An ally has been defeated.
โอ้ย damage ไม่พอ
Ally has been defeated.
โอ้ทำไมมึงไม่ทันมันวะช้ากว่ามันไว้เก้าหนึ่งตลอดเลย ช้าไอ้อันมาก่อนมึง
悪用するやつは
มาอย่างน้อยต้องตามหลังกันมามาพร้อมกันนะ ป่าเยอะแยะทำไมต้องตัวนี้โอ้เกี่ยวคุยอะไรวะไอ้เหี้ยไม่รู้ก็ป่าได้ส้นตีนเดี๋ยวมึงดูตอนเกิดนะไอ้เหี้ย เฮ้ยถอยดิถอย โอ้
อ่า
มันมาสี่มาห้าไอ้เหี้ยต้องถอย
Ally has been defeated.
ไม่ถอยกันเละดิโอ้ยคลิปล่าง เข้า ต้องกันกายลม เฮ้ยเยอะเยอะ
An ally has been defeated.
ละ เอาไอ้เหี้ยแข่ง รอด รอดอีก
เฮ้ยไปเลยเติมไปเลยเติม
เฮ้ยวิเลสมาวิเลสมา
Enemy
โอ้ยมึงก็ถอยเฮ้ยไอ้เหี้ยวิเลสมา นี่วิเลสเหรอวะ
Ally has been defeated.
เฮ้ยวิเลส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 
You have defeated an enemy.
มี damage เหี้ยยิงสองทีตายสัส เอาเหี้ยยังอยู่เหรอเออ โอ้ต้องตายแล้วไอ้เหี้ย เออ กูจะบ้าเลยว่ะป่าไม่มี damage ไอ้เหี้ยป่าไม่มี damage เลยอ่ะ เหี้ยเอ้ยเพิ่งเวลสิบเอ็ดแม่งให้กู damage ยังไงวะฮะของก็มาเนี่ยเหี้ยเดี๋ยวมึงรู้เลยมี damage มึง
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
นี่ไงมี damage เลยว่ะไอ้เหี้ยนี่ไงไม่มี damage เลยว่ะ ไอ้เหี้ยรอได้ไงวะไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ เอาปล่อยไหมอะ ไหนกีฬาไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวโดนโดนโดนกูโดนกูโดน โอ้โหตายเหี้ยทันไหมเนี่ย เคลียร์คลิปได้ได้เคลียร์คลิปจนนั้นอ่ะ อืมแต่กูจะไม่ได้เคลียร์เด ทันปะวะสี่สามรถคันเดียว รถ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 ต้องรถต้องรถอือหือเหี้ย
Ally has
เฮ้ยจีจีคุยอะไรจีจีคุยอะไรเฮ้ยบ้าเปล่ารีบจีไปเปล่าหลูเอ้ย รถคันเดียวเอง จีจีอะไรมึง มึงมึงแหละรีบๆนะไอ้เหี้ยเอ๊ะจีจีหรอ จีจีหรอ ยังชอบเลยอ่ะไอ้เหี้ยจีจีว่าไปเลยว่ะถ้ากูพลิกได้กูจะพิมพ์ easy ใส่เลยไอ้เหี้ย ให้แก๊งดูดดีๆนะสักสักแมตช์นะ ไม่อยากด่ามันเพื่อนเดี๋ยวมันปล่อยกูไงมันต้องมีตัวแบบตัวดูดตัวยืนให้กูหน่อย ไม่งั้นไม่ได้ยืนยิง อยู่ข้างเดียวมันไปก่อน
ขอได้เคียวก่อนเลย
โอ้โหยกสอง
โอ้
ห่วยร้อย
Has been defeated.
อะไรอะไรอะไรวิลิสอะไรมึงอะไรอะไร อะไร อะไรวิลิส อะไร
変えられないよ。
อะไรสิเอาโดนอีกแล้ว อุ้ยเฮียอันนี้อันนี้อันนี้โอ้โห เฮ้ยหลบได้เว้ยเฮ้ยเฮียโดนอะไรวะเนี่ย
みんなに会えて
ตาย
Enemy has
โอ้แม่งกูยิงหายไปเลยไอ้เฮียน่ะ
You have been defeated.
skill ปุ๊บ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 ได้อีกทีหนึ่งได้เวฟทีหนึ่งเออ
Kill.
ถ้าไม่มีคลิปมันจะโดนเต็มๆเลย ซื้อเกิดไม่ทันซื้อเคียวไม่ไม่ได้เฮียเมื่อกี้
Has destroyed a tower.
อื อ อือ เอาเหรอไม่ทันแล้ว แม่งเอ้ยไม่เห็น จีจีไม่ไรเฮีย กูก็จ่อเฮียเวเลสเลยเอาโดนดึงอีกแล้วไอ้เฮียโอ๊ต เออตีดาร์กได้เนี่ยไอ้เฮีย ไม่ตีดาร์กก่อนวะไม่ดันป้อมไหมฮะเฮ้ยมีตัวดันป้อมไม่ดันไหมวะ เนี่ยวีเลสมาตีช่วยไอ้ไอ้ไอ้วีล่ามา skill ก็จะตายหมดแล้ว ดาร์ก นี่ไงอ้าวจีจีว่ะเฮ้ย ไอ้กูรีบอ่ะจีจีอ่ะเอาเอาแล้วมึงวีเลสเริ่มสั่นกลัวแล้วไอ้เหี้ย ดวงเยอะ ไม่ต้องมีหรอกรองเท้าอ่ะ โอ้โหจบกลางได้เลยเนี่ยถ้าเราไอ้นี่ได้อ่ะมาเลยมาเลย ดันแค่เว็บนั้นนะพอแล้วคลิปสวยแล้วคลิปสองฝั่งสวยจัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้กูรอคีล่าอย่างเดียวแล้วมึงเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวกูกิ้งยิงคีล่า
強くならなくちゃ。
คีล่าน่าจะเข้าหลังสุดอะ เอาโดนนี่ไงคีล่ามาแล้วคีล่ามาแล้ว คีล่าเข้าแล้วคีล่าเข้าแล้ว
มาดิมาดิมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาเนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยเดินยิงมาอยู่เนี่ยเดินยิงมาอยู่เนี่ย ตาย
Defeated an enemy.
เฮ้ยมีปิดป้อมมันมีปิดป้อม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮีย
ไปพี่พี่ไปยกก้อนหน่อย
An ally has been defeated.
จีจีเปล่า โอ้จีจีมันเนี่ยเฮ้ยจีจี เอ้ยเอ้ย
An ally has been defeated.
จีจีวายเฮียโอ้จีจี easy เลยเฮีย ร้อนแหละเฮีย ขยี้จัดไอ้สัตว์เป็นไงกูบอกเลยอย่ารีบอย่าล้นโอ้โหล้นเกินอ่ะโอ้โหแอคเลยดิเกมเนี้ยกูก็ยิ่งเบอร์เบอร์อยู่ไอ้เหี้ยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูมีเรื่องภายในทีมก็ยังมีเรื่องกับมึงอีกไอ้สัตว์ร้อนดิ ไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี ดิพอไหมไอ้สัตว์ damage มึงอ่ะไอ้แก๊กไอ้เหี้ย แหมมึงเรียกหา damage กูต้นเกมไอ้ควาย ของยังไม่ทันได้ออกได้อะไรกันเลยมึงเอา damage เท่าไหร่ไรแก๊กไอ้หน้าส้นตีนฮะ เนี่ยมึงห้าหมื่นกูยิงไปแสนห้าเนี่ยพอไหมพอปะ มึงพอปะ พอเปล่า